สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมละอ่อนคนเมือง Channel อีกแล้วนะครับผมปักกันทำได้นะครับ คลิปนี้ก็ EP 2 นะครับผมรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้ผมก็จะพามาเดินชมพื้นที่นะครับผมแล้วก็ จุดโซนเครื่องเล่นต่างๆนะครับผม นะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็ จะมีเป็นบ้านพักด้วยนะครับผมมันเป็นแบบรีสอร์ทนะครับอย่างที่บอกตามชื่อเนาะรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับผม นี่นะครับก็จะมีบ้านพักหลายแบบ หลายอย่างนะครับเป็นบ้านเป็นหลังแล้วก็เป็นเต็นท์ก็มีนะครับผม แต่เรื่องราคาเดี๋ยวยังไงก็ลองติดต่อ ตรงที่ผมเคย ไว้ให้กับคราวที่แล้วใช่ไหมครับเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลิงก์นี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ก็ได้นะครับผม ว่าซองโซสอบถามเขาดูรายละเอียดหลังเท่าไหร่นะครับผมประมาณเท่าไหร่ค้างคืนคืนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ ของเพจ เข้าไปในเพจก็ได้เพจฮวงจุ้ยบ้านภูเขารีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาก็ได้นะครับผมแล้วก็ เบอร์โทรอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมีอยู่นะครับผม นะครับแบบนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับผมเห็นไหมฮะเป็นเต็นท์โดมเต็นท์แบบนี้นะครับ แล้วก็บ้านเป็นหลังนะครับทำเลดีครับบรรยากาศดีนะครับผมก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมถ้าเกิดใครว่างๆมาพักผ่อนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับผมสามารถเข้ามาพักผ่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาจะแบ่งเป็นโซนโซนนะเมื่อกี้คลิปที่แล้วเราอยู่โซนสวนน้ำแล้วก็ The Jungle นะครับผมแล้วก็จะเป็นบ้านฮอบบิทเนาะแล้วก็มีศาสตร์ฮวงจุ้ยอะไรเงี้ย ที่เราแวะชมดูของคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาฝั่งตัวนี้จะเป็นฝั่งโซน สวนสัตว์นะครับก็มีสวนสัตว์นี่ เครื่องเล่นนะครับผมนี่นะครับผมมานี่นะครับแต่พื้นที่กว้างมากครับบรรยากาศนี่ดีมากเลยนะครับผมถ้าเกิดใครได้มานะครับผม ก็คืออย่างที่เกริ่นบอกมาที่นี่คือครบเลยทุกอย่างเลยนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับผม ทั้งเครื่องเล่นสวนสัตว์ให้ป้อนอาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเดินชมแล้วก็มาถ้าเกิดใครดูดีก็มาแต่งบ้านเลยก็ได้นะครับผมดูเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับที่นี่ ดูนะร่มรื่นเลยนะครับผมบรรยากาศ มีห้องสัมมนาผมก็มีนะครับผมเยอะนี่ก็เป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับให้แบบพักผ่อนนะครับผม นี่ไหมครับผมคนนี้ก็จะเป็นพวกห้องสัมมนาจัดเลี้ยงอะไรที่ใครสนใจนะครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยงามเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวรอรถ เจ้าหน้าที่เขาจะ มารับเรานะครับแล้วก็พาไปส่งจุดโซนเครื่องเล่นนะครับผม แต่ที่นี่ก็แบบนี้จะมีรถนะครับผมจะมีรถคอยรับส่งคอยแบบว่า พาเราไปจุดแต่ละจุดนะครับผมที่เขากำหนดไว้ให้เนาะว่าให้เราพัก เที่ยวชมเล่น อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆอะไรเงี้ยหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอ ชมนะครับว่าจะไปตรงไหนกันบ้างนะครับผม ตรงนู้นที่เห็นก็คือชิงช้านะครับชิงช้าสวรรค์ตัวนี้สูงมากผมเคยขึ้นเวทีหนึ่งแล้วสูงเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะเดินดูมาแล้วนะครับรถมาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้ว โอเคเดี๋ยวขึ้นรถสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขึ้นรถเราจะไปจุด เขาเรียก จุดเครื่องเล่นนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศสวยงามนะครับผม ร่มรื่นนะครับดูบรรยากาศ แต่พอก็มาช่วงก็เย็นๆแล้วเนาะเย็นๆก็ เหมาะสำหรับคนมาพักค้างแรมนะครับผม นี่เห็นไหมครับผม เหมาะมากเย็นๆก็เดิน ชมธรรมชาติก่อนนอนนะครับตอนเช้ามาก็รับพลัง โอ้โหแสงอาทิตย์แบบดีมากเลยของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับผมที่นี่ นี่เห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็นมีม้าแคะนะครับผมนี่ เห็นไหมครับผม แล้วก็มีกรงสิงโตมีโอ้หลายอย่างหลายอย่างสัตว์หลายอย่างครับที่นี่แต่ผมก็ไม่ได้แวะเนาะ ก็เดี๋ยวไปตรงโซนเครื่องเล่นเลยดีกว่านะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงโซนเครื่องเล่นแล้วนะครับผมสังเกตไหมครับผมท่านผู้ชมครับผมจะมีเครื่องเล่นหลายอย่างนะครับผม เห็นไหมครับผม สวยงามเลยนะครับเครื่องเล่นแต่ละชิ้น น่าเล่นมากนะครับแต่ลองดูว่าวันนี้ผมจะ มาเทสเครื่องเล่นตรงไหนบ้างนะครับเราดูว่าเด็กๆจะ กล้าเล่นอันไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวไงตามไปชมเลยนะครับอันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยมาดูแลนะครับ คอยแนะนำสถานที่เครื่องเล่นต่างๆนะครับผม อันนี้ผมก็จะถ่ายมีเรือไวกิ้งด้วยนะครับเห็นไหมครับผม อันนี้ก็จะเป็นแขกลูกค้าของรีสอร์ทนะครับผม ของรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับก็เขาก็จะพักผ่อนเนี่ยครับผมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยพามาทัวร์แต่ละจุด นะครับของ พื้นที่นะครับผม อันนี้ผมก็จะพามาดูนี่แล้วผมจากคลิปที่แล้วเราไปดูไอหุ่นรูปปั้นนกฟลามิงโกนะครับผมตอนนี้เรามานี่เลย เรามาดูตัวจริงๆตัวเป็นๆนะครับผมของนกฟลามิงโกนะครับผม นี่ไหมครับผมตัวสีชมพู ยืนขาเดียวไม่เอ่ยน่าจะไม่ยืนนะกำลังหาอะไรอยู่ไม่รู้ น่าหาอาหารอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่ก็เลยจะมีห่านด้วย เห็นไหม นี่ ซูมให้ดูอีกทีนะครับโอ้โหขายาวๆเรียวๆเหมือนนกกระสาดูดิฮะ สีชมพูสวยเลยนะครับผม นี่ ดูเพลินเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาไปเล่นเครื่องเล่นอะไรกันนะครับผมตามเขาไปก่อนนะครับผม จะตามไม่ทันแล้ว นี่ก็จะเป็นลูกค้านะครับผมที่เขามา เที่ยวแล้วก็มาดูพื้นที่ที่เล่นโซนนี้นะครับโซนเครื่องเล่นนะครับผมทั้งหมด นี่ครับ แล้วก็ตามเข้าไปนะครับ เครื่องเล่นมีหลายชนิดนะครับผมน่าสนใจเล่นมากนะครับ เดินไปฮะเดินไปดูเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับผม โหมีหลายอย่างมากจริงๆนะครับผม ฟืบมา ไปแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว อันนี้ผมก็ขออภัยเรื่องเสียงเลยนะครับพอดีบันทึกไปแล้วแต่เสียงมันหายไปนะผมต้องมาอัดใหม่โอ้โหมันโคตรน่าเสียดายมากเลยนะครับผมถ้าเกิด มีเสียงเข้าไปนี่นะเสียงก่อนตอนเล่นนะครับโหจะสนุกมาก แบบคือได้ยินเสียงเครื่องเล่นพูดคุยกันร้องอะไรเงี้ยแบบ ได้อรรถรสในการเล่นของเล่นนะครับอันนี้ดูคือเด็กๆไม่เล่นนะครับไม่กล้าเล่นอันนี้เรียกหนอนซิ่งหรือหนอนรถด่วนนะครับผม ใช่ไหม <laughs> ก็ตามนั้นเดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะครับวันนี้เหมารอบนะครับผม นี่เหมารอบไปเลย เราเตรียมพร้อมนะครับผม อันนี้มีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลเราอยู่นะครับผมนะ เขาคอยกำกับ ดูแลตลอดนี่เห็นไหมฮะอันนี้เขาก็จะบอกว่าให้เรารัดเข็มขัดด้วยนะจับมือตรงนี้นะครับเขาก็จะอธิบายให้เรา ว่าเพื่อความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นนะครับผม เอาเตรียมตัวนะครับ แต่จริงผมว่าเหมาะสำหรับเด็กเด็กเล่นสนุกนะครับแต่เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ลองมาเทสดูนะครับว่า ก็โอเคไหมนะครับนี่ดูรอบข้างๆ ฟืบนี่เหมารอบนี่เห็นไหม นั่งอยู่2คนเองนะครับผมนี่ไปเลยครับผม โอ้โห ไวๆนะโอ้โห เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลเราอยู่นะครับ ยังไงเด็กๆอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่ฟึบ ใช้ได้ใช้ได้ มึนหัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าผมบอกเสียดายไม่มีเสียงเข้านะ ชึบนี่มันรอบสองแล้วมั้งเนี่ยมาไปวนอีกวนหนึ่ง ฟึบ เดี๋ยวลง ฟ้าบเป็นไงเป็นไงเป็นไงลงแล้วผมนี่ลอดใต้โมงข้างล่างแล้วปุ๊บเมื่อกี้เราวิ่งเส้นบนนี่ลงมาเลยเส้นล่าง ฟึบขึ้นมาแล้วนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่แบบไม่หวาดเสียวมากเกินไปนะครับ สนุกสนุกครับผมสนุกสนุก นี่พอแล้วนะครับผม น่าจะครบแล้วนะ เบรก ชุบโอเคนะครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยหนึ่งเครื่องเล่น แต่ดูแล้วเราก็จะได้น่าจะเครื่องเล่นเดียวเทสเครื่องเดียวครับเดี๋ยวเรามีโอกาสรอบหน้า ถ้าเกิดได้มาอีกนะครับผม เดี๋ยวก็จะให้เจ้าหน้าที่เขาพาทัวร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีเครื่องเล่นอะไรบ้างเรา สามารถเล่นได้ยังไงอะไรบ้างเดี๋ยวรอรอบหน้านะครับมาเที่ยวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาชี้แจงดูนะครับผม นี่ไหมก็อยู่กันสองคนเหมารอบเลยเมื่อกี้เด็กๆไม่กล้าเล่นนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องเล่นอื่นๆต่อนะครับผมว่า มีอะไรบ้างที่เด็กๆให้เด็กๆเขาเล่นบ้าง มีอะไรเก้าอี้หรรษาไหมก็เหมือนสวนสนุกเครื่องเล่นหลายๆที่หลายแห่งนะครับผม เนี่ยไหมฮะ นู่นอันนู้นก็เด็กๆก็เล่นกันเยอะเลยนะครับผม ไป นี่ ก็น่าเล่นอยู่นะครับ สวยๆไป เดี๋ยวยังไงผมก็จะพาไป ดู รอบๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็เราก็เย็นแล้วนะครับมาถึงก็ช่วงเย็นแล้วเดี๋ยวยังไงก็ จะไว้โอกาสหน้าเนาะว่าผมจะมาทำใหม่ดีกว่ามาดูมาถ่ายเพิ่มเติมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็สนุกนะครับเพราะคราวที่แล้วคลิปก่อนนู้นนานแล้วคลิปก่อนนู้นผมก็มาเล่นตัวนี้นะครับผมไอ้พวกยานอวกาศตัวนี้เนาะ แล้วก็คราวที่แล้วเล่นยานอวกาศเล่นไวกิ้งไปนะครับผมแล้วก็ เรือน้ำนี่สังเกตดูต้นไม้นะครับต้นไม้เขาจะมีชื่อบอกเหมือนต้นไม้มงคลนะฮะ ที่แบบ ทางรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเขามาปลูกไว้นะเพื่อเป็น เหมือนว่าศาสตร์ ของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับที่มาเสริมพลังที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับผม ไปแล้วครับผมตอนนี้เราก็ไปดูนะครับว่ามีเครื่องเล่นตัวไหนบ้างที่ เด็กๆเล่นได้บ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ มาครับผมตอนนี้น่าจะเล่นได้นะครับผมนี่ไดโนเสาร์ เหมือนรถ เหมือนอะไร รถไดโนเสาร์หรือเปล่าครับผมก็ นี่นะครับผมตอนนี้ก็เลยเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็เตรียมรถ ให้เด็กๆเล่นนะครับผมนี่ไปฮะ นี่ดูไปได้ไหมไปได้ไหม ขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้ นี่นะครับผมวันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆตัวเล็กไปก็ยังให้ผู้ใหญ่นะครับผมขอแนะนำให้ผู้ใหญ่นั่งท้ายไปได้นะครับผม ไม่เป็นไรนะ นั่ง ให้ผู้ใหญ่นั่งด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ารับน้ำหนักไหวนะครับผมเพราะตัวนี้ผมเคยนั่งเล่นแล้วสนุกสนุกเหมือนจักรยานไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็จะมีหลายตัวหลายแบบนะหลายไดโนเสาร์เลยนะเห็นไหมครับนี่ นี่ไปแล้วน้องผู้หญิงก็อีกตัวหนึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้สีชมพู หวานแหววน่ารักเลย นี่นะครับผม ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเห็นไหมฮะจะมีเครื่องเล่นหลายอย่างหลายชิ้นนะครับที่ให้เด็กๆเลือกสามารถเลือกเล่น ได้นะครับผม นี่เห็นไหมครับผมก็จะ ขับวนๆรอบๆเขาก็จะมีสนามให้วนๆรอบๆขับรอบๆตรงนี้นะครับ เนี่ยไหมครับเขาจะไม่ให้ออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่า จะเกิดอันตรายได้นะครับผมยังไงก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมปึ๊บ นี่ ไปแล้วไปแล้วไปครับเดี๋ยวยังไงเราก็ให้เด็กๆเล่นตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูห่าน นะครับผม พาไปดูฝั่งนู้นนะครับที่เราไปดูฟลามิงโกเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาครับจุดนี้เราก็มาชมยีราฟนะครับยีราฟอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้อาหารยีราฟนะครับผม นี่อันนี้ก็จะมีเด็กๆเอามาให้กันเยอะเลยนะครับผมนี่ก็คือ นักท่องเที่ยวลูกค้าที่มาใช้บริการที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยยันภูเขานะครับผม นี่นะครับก็จะมี2ตัวนะครับผมยีราฟ นี่เด็กๆชอบเลยไหมฮะก็จะมี ที่จำหน่ายนะครับอาหาร ยีราฟนะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างนู่นเนาะถ้าเกิดใครมาเที่ยวสนใจก็ ซื้ออาหารก็ได้สักชุด2ชุดนะครับมาป้อน ยีราฟกันนะครับผม น้องไม่ดุนะครับผมเนี่ยเด็กๆเห็นไหมดูสังเกตเด็กยื่นให้นะครับผมไหม เชื่องนะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆกรงยีราฟนะครับผม นี่ ไปครับเดี๋ยวไงเรานี่ไหมฮะที่จำหน่ายจะอยู่ด้านล่างนี้นะผมอาหารยีราฟนะครับผม นี่นะครับผมตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาชม ไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรถเมื่อกี้นะครับผม รถ2ชั้นนะครับผมของ รีสอร์ทเขามาคอยบริการลูกค้านะครับที่ว่า ส่งที่พักหรือว่าไปที่โรงอาหารนะครับผมก็เย็นแล้วก็น่าจะส่ง ลูกค้าหรือแขกที่มาพัก ผ่อนค้างคืนที่นี่ไปที่โรงอาหารนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่กับลูกค้ารวมเราไปลงตรงจุดนู้นนะครับเพราะว่าเราจอดรถไว้ตรงโซนที่คลิปที่แล้วโซนสวนน้ำนะครับผม ที่นี่ก็มีนี่ไหมครับผม Star Wars นะครับผมแล้วก็เครื่องเล่นต่างๆนะครับผม นี่ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนนะครับผม นี่เราจะมาอยู่ชั้น2นะครับ เพื่อถ่ายภาพดูรอบๆนะครับผมอันนี้ที่ผมพามาชมนี่ยังไม่รอบนะครับอันนี้เราก็คืออย่างที่ผมบอกไว้เริ่มแรกว่าเรามาเย็นแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว เราก็คือมาดูที่ เครื่องเล่นโซนเครื่องเล่นนะครับผมแล้วก็มาดูยีราฟ เนี่ยแล้วก็จะมีอีกหลายจุดที่ว่าม้าแคะแล้วก็มีสิงโตนะผมแล้วก็ เมียแคทหลายอย่างสัตว์หลายอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ จำนวนเวลาเราจำกัดนะครับผมเราก็จะเก็บบรรยากาศรอบๆตรงนี้ไปนะครับตัวนี้ก็จะมีเห็นไหมครับจะมีหุ่นยนต์นะครับผมนี่ไงไอรอนแมน แล้วก็เอเลี่ยนนะครับผม แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่ง จะเป็นหุ่น อะไรอะ Double B ใช่ไหม เดี๋ยวรอนะครับแล้วก็นู่นเห็นไหมครับอีกไกลๆไหมครับผม Transformer นู่นนะเห็นไหมครับ ไกลๆตรงนู้นนะครับผม นี่ เดี๋ยวรอลูกค้าอีกชุดที่ให้อาหารยีราฟก่อนนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรอพร้อมเสร็จเราก็พร้อมเดินทางนะครับนี่เดินทางมาแล้วนะครับ ไปเห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกจักรยานอะไรไม่รู้เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ จะมีสองฝั่งก็จะเป็นมีสวนสัตว์นะครับผมจะมีสัตว์เลี้ยง เนาะเห็นไหมฮะกรงนู้นด้านข้างในนั่นจะเป็นกรงนู้นกรงสิงโตนะครับตรงนู้นนะฮะที่มีโดมนู้น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นม้าแคระนะครับที่เราขับผ่านไปเมื่อ ต้นคลิปเนาะครับนี่ นู่นเห็นไหมครับ นี่ยังไงแล้วก็คลิปนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมยังไงก็ฝากว่าใครอยู่ใกล้แถวมวกเหล็ก หรืออยู่กรุงเทพหรือโซนไหนใกล้ๆกับมวกเหล็กสระบุรีนะครับผมเชิญมาเที่ยวได้นะครับผม ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอะไรอยู่นะครับผมสามารถมาใช้บริการได้นะครับคือมาที่นี่คือคุ้มเลยนะครับผม มีทั้งได้ชมสวนสัตว์มีเครื่องเล่นมีสวนน้ำคือเบ็ดเสร็จครบอะครับผมสนุกบรรยากาศดีมากนะครับผมแบบ มา ถ้าเกิดอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูตรงเพจฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับผมรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับก็จะเป็นสไตล์มีฮวงจุ้ยศาสตร์ ของจีนนะครับผมเราก็มาเหมือนว่ามารับพลังมาดูศาสตร์ฮวงจุ้ยที่นี่ปรับเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับตกแต่งสวยงามนะครับผม นี่นะครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับผมละอ่อนคนเมือง Channel นะครับ